สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องบาลากี้สองห้าหกห้าทุกทุกท่านนะครับผม เอาละครับวันนี้ก็มาตามกันต่อนะครับกับในทางตัวเลขของ ฮานอยรวมนะครับผมก็มีรอบพิเศษรอบปกติแล้วก็รอบ วี พี นะครับ ประจำวันที่สามสิบ พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะลงให้เป็นคลิปสุดท้ายนะครับ เป็นคลิปสุดท้ายนะครับผม ผมก็บอกแล้วนะครับว่าผมจะลงแค่เดือนเดียวนะครับผม จะลงแค่เดือนเดียวนะครับก็ถ้าอยากติดตามหรืออยากจะ ลงทุนต่อนะครับผมก็ตามได้ใน ไลน์นะครับผม ทักแชทอะไรเข้ามานะครับผม ว่าผมเป็นเกรงใจ สมาชิกในกลุ่มนะครับผมก็เอามาลงให้ฟรีๆนะครับผม เดี๋ยว ถ้าอยากติดตามก็เดี๋ยวผมให้เบอร์ไลน์นะครับให้เบอร์ไลน์แล้วก็ ให้ ไอ ดี ไลน์นะครับผมก็ทักไลน์เข้ามานะครับ เป็นเป็นกลุ่ม ก็ใครอยากลงทุนต่อก็ ทักไลน์เข้ามานะครับก็แน่นอนนะครับมีกำไรแน่นอนมี กำไรแน่นอนนะครับ ส่วนส่วนมื้อนี้นะครับผมก็คิดว่าน่าจะบ่พลาดนะครับน่าจะเข้านะครับผมน่าจะเข้าอยู่นะครับ แต่วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับเป็นวันอาทิตย์ วันอาทิตย์ก็จะ จับคู่ไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่นะครับวันอาทิตย์นะครับเราเรียนในตารางนี่จะไม่ค่อยแม่นนะครับผม แต่ว่าเลขตัวรูดนะครับตัวรูดนี่ การันตีได้นะครับ การันตีได้นะครับมาแน่นอนนะครับผมสำหรับตัวรูด สำหรับเลขวิ่งเลขรูดนะครับ เอาละครับก่อนจะเข้าไปเบิ่งในทางตัวเลขของมื้อนี้นะครับผมก็ไปเบิ่งสรุปของหมู่บ้านนี่ก่อนนะครับ สรุปของหมู่บ้านนี่นะครับผมหมู่บ้านนี่เข้าไปสองน้อยนะครับ เลขเด่นเนี่ยเข้าทั้งสามทั้งสามเลขนะครับผม สำหรับฮานอยรวมหมู่บ้านเนี่ยนะครับผมก็ เลขที่ออกนะครับเลขที่ออก รอบพิเศษแปดศูนย์ห้าข้างล่างเก้าเก้านะครับรอบปกติ ศูนย์เก้าศูนย์ข้างล่างห้าแปดนะครับส่วนรอบ วี พี ก็สามแปดสองข้างล่างห้าหกนะครับผม มีคนโชว์คนหมาเดียวพี่น้อง สำหรับตัวรูดนะครับตัวรูดนี่เข่าทั้งสามตัวนะครับมีห้าหกสองนะครับให้ห้าหกสองไปนะครับผมแต่ว่าแอดหลงกลมแค่เลขหกนะครับผมก็เข้าที่ น้อยวีนะครับ ส่วนเลขห้านะครับเลขห้านี่เข่า ไหลไปสามน้อยนะครับเลขห้าไหลไปสามน้อยนะครับผม ก็มีรอบพิเศษรอบปกติก็เข้า รอบ วี ไอ พี ก็เข้านะครับเลขห้านะครับผมสองสามน้อยนะครับส่วนเลขหกเข้า น้อย วี นะครับผม ส่วนเลขสองก็เข้าที่น้อย วี เช่นกันนะครับ ก็เข้าทั้งสามตัวนะครับผมเข้าทั้งสามตัวนะครับสำหรับ เลขเด่นนะครับ สำหรับจับคู่นะครับผมจับคู่ในเข่าอยู่ที่ ห้าศูนย์นะครับเลขออกศูนย์ห้า รอบพิเศษนะครับเป็นตัวเลขเป็นตัวกลับนะครับเข่าศูนย์ห้าตัวกลับรอบพิเศษนะครับ ส่วนห้าแปด ห้าแปดนี่เข้าตรงๆนะครับเข้าตรงๆรอบปกตินะครับ รอบปกตินะครับผม สำหรับจับคู่เข้าไปสองน้อยนะครับนะวันนี้ก็มาตามกันต่อนะครับกับ แนวทาง น้อยนะครับผม เอาละครับวันนี้ก็ขอคนละไลค์คนละแชร์นะครับผมขอคนละไลค์คนละแชร์หน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม สำหรับฮานอยรวม พิเศษปกติ V นะครับวันที่สามสิบพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยสิบแปดนะครับตัวรูดนะครับตัวรูดสามสี่ศูนย์นะครับสามสี่ศูนย์ เน้นที่สี่กับศูนย์นะครับเน้นที่สี่กับศูนย์นะครับ จับคู่ สามศูนย์ สามหนึ่ง สามหก สามเก้า ห้าสาม สามแปด สี่หนึ่ง สี่ห้า สี่เจ็ด สี่แปด สองสี่ ศูนย์หก แล้วก็ศูนย์สอง ศูนย์แปดนะครับ ก็ ตัวเน้นก็ ตัวเน้นนะครับตัวเน้น สามศูนย์ สามหก สามเก้า ห้าสาม สามแปดนะครับตัวเน้นนะครับผม แล้วก็มีสี่ห้า สี่แปด สองสี่ ศูนย์หก แล้วก็ศูนย์แปดนะครับ คิดว่านะครับผมน่าจะ เข้าวินนะครับน่าจะเข้าวินในชุดหนึ่งนะครับของสำหรับตัวเน้น บ่ฮู้ว่าจะเป็นน้อยใดนะครับผม แอดบ่ฮู้หรอกว่าจะออกน้อยใดนะครับก็ เฮ็ดไปตามสูตรนะครับไปตามสูตรเดี๋ยวทุกคนใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมตัวเลขก็ มีเขาไม่หลุดนะครับผม เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับท่านที่อยากจะเข้ากลุ่มนะครับผมก็แอดไลน์มานะครับอนุวัฒน์สองเจ็ดหนึ่ง เบอร์โทรศูนย์ เก้า ห้า แปด สี่ สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สี่นะครับ เน้นไลน์นะครับเน้นไลน์นะครับผม ทักแชทแอดไลน์เข้ามานะครับผมมาคุยกันนะครับเอา ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ ฮานอยมื้อนี้นะครับผม เดือนนี้ก็ลดไปสองมื้อนะครับเดือนนี้ลดไปสองวันนะครับลดไปสองวันนะครับนอกนั้นเข้าตลอดนะครับ ก็ขอให้ทุกคนทุกท่านนะครับผมโชคหมานนำรวยถูกมาน้ำกันนะครับขอให้โชคให้หมานกันทุกๆคนนะครับรวยๆกันทุกๆท่านนะครับผม คลิปหน้าพอกันไหมนะครับกับ แนวทางลาวพัฒนากับรัฐบาลไทยนะครับคลิปต่อไปจะลงเป็นรัฐบาลไทยนะครับผม รัฐบาลไทย งวดนี้ตัวเลขน้อยมากนะครับน้อยมาก เอาเน้นๆนะครับรัฐบาลไทยวันนี้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ